ชื่อของตำแหน่ง
ชื่อตำแหน่งงานคือเอาให้ชัดเจน
เอาให้ชัดเจน
ว่าคือชื่อตำแหน่งที่ดีคือต้องบอกบอกหน้าที่นั้นชัดเจนด้วยไหมคะอย่างเช่นว่าการตลาดหรือขายหรืออะไรก็เอาให้ชัดเจนไปเลยใช่ไหมคะ
อาใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าชื่อตำแหน่งเนี่ยจะเป็นส่วนที่ทำให้เห็นรายละเอียดของงานว่า ตำแหน่งเนี้ยถ้ามองโดยภาพใหญ่แล้วเนี่ย
ค่ะ
งานมันควรจะมีทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับ สอง ในส่วนของหน้าที่ความรับผิดชอบ ตำแหน่งนี้มีหน้าที่ความรับผิดชอบ
ค่ะ
มีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องอะไรบ้าง
คือหน้าที่หลักๆที่ต้องทำเลย
ใช่ครับ ว่าของตำแหน่งเนี้ยควรจะ อาจจะเขียนออกมาเป็นข้อ ๆ ว่าหลัก ๆ เช่น เรื่องของอะไรครับ เรื่องของการวางแผน
ค่ะ
เรื่องของการควบคุม เรื่องของการบริหารงาน เรื่องของการดูแลผู้ใต้บังคับบัญชา
อืม
หลัก ๆ มีอะไรบ้าง กับส่วนต่อมาเรื่องของขอบข่ายงานที่เขาต้องเกี่ยวข้องสายบังคับบัญชานะครับ มีไหมนะครับว่างานของเขาต้องขึ้นตรงกับใคร
อืม ค่ะ
หรือจะต้องเกี่ยวข้องกับหน่วยงานไหนบ้าง
อืม
จะได้เห็นชัดเจนว่าเราจะได้ดูเรื่องของตัว soft skill เขาด้วย ว่าเขาสามารถที่จะประสานงาน ติดต่อสื่อสาร
อ๋อ
การทำงานร่วมกับคนอื่นได้หรือไม่ ในส่วนต่อมาคือประเภทของธุรกิจของเราอะ ถ้าเกิดเราสามารถระบุประเภทของธุรกิจ หนึ่ง จะช่วยจำเพาะเจาะจงกลุ่มคนที่จะมาสมัคร
อืม
เช่น ถ้าเราบอกว่าเราประกอบธุรกิจก่อสร้าง
ค่ะ
ฉะนั้นคนที่จะดูก็จะเป็นในกลุ่มของก่อสร้าง ซึ่งเราก็จะได้คนที่ตรงมากขึ้น ช่วงเวลาทำงานนะครับ
คือหมายถึงเวลา
จันทร์ถึงศุกร์ หรือ
จันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงเสาร์หรือบางองค์กรก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทำงานสมมุติว่า
อ่า
แปดโมงครึ่งถึง
ค่ะ
ห้าโมงครึ่ง
อืม
วันเสาร์อาจจะครึ่งวัน
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็จะมีผลต่อการตัดสินใจของคนที่จะมาสมัครงาน ในประเด็นต่อมาสำคัญเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่น Gen Z Gen Y Gen X รุ่น บีบี
ค่ะ
ฐานเงินเดือนของตำแหน่งนั้น
อ่า
โดยหลักของคนเวลาจะย้ายงานนะครับ
ค่ะ
ต้องการได้ฐานเงินเดือนที่มากกว่าที่เดิม
ใช่นี้แน่นอนค่ะ
นี่คือโดยหลัก นะครับ โดยหลักแล้วเขาต้อง อ่ะ ถ้าเกิดเปรียบเทียบให้เห็นมันจะช่วยได้เยอะในการตัดสินใจนะครับ
อืม
ฉะนั้นเวลาที่เราจะลงในส่วนรายละเอียดในการสมัครงานอาจจะเขียนช่วงเงินเดือนกว้างๆไว้ สวัสดิการพื้นฐานที่จะต้องมีนะครับหลักตามที่กฎหมายกำหนดคือ หนึ่ง ประกันสังคม
ค่ะ
สอง กองทุนเงินทดแทน
ค่ะ
นะครับ สาม โบนัส
ก็คือตรงส่วนเนี้ยหนูว่ามองว่าหลายองค์กรอาจจะแบบคิดว่าสมัครคงรู้เองอยู่แล้วแหละ
ไม่ครับ
แล้ว ไม่จำเป็นต้องระบุหรอกคือบางคนเนี่ยอาจจะแบบขี้เกียจพิมพ์ไหมหรืออะไรแบบนี้ไหม
อืมอันเนี้ย
อยากให้อาจารย์แบบย้ำเลยว่ามันสำคัญ
มัน คือต้องมีนะครับคือจะต้องเขียน
คุณต้องเขียนให้ครบใช่ไหมคะ
นะครับ หลักๆที่โดยส่วนใหญ่นะครับ เราก็จะต้องพิมพ์ไว้เลยว่า หนึ่ง มีการปรับโบนัสประจำปีนะครับปรับเงิน
ค่ะ
เอ่อ ปรับเงินเดือนประจำปี โบนัสประจำปีนะครับ หรือเรื่องอะไรครับ activity ภายในองค์กร
อืม
หลักๆมีอะไรบ้าง